Time for dinner.
Good.
How hungry you are today?
Uh, นิดหน่อย
นิดหน่อยอีกแล้ว
ใช่
นิดหน่อยไม่มีอยู่จริงสำหรับลุงค่ะ Self service ค่ะ
Again.
Yes. ตักข้าวเองเธอจะให้บริการทุกอย่างไม่ได้นะคะ เป็นทุกอย่างให้เธอแล้ว ก่อนจะตักข้าวลุงก็ต้องมีคดข้าวก่อนแหมข้าวกระเด็นออกเหรอคะ มาค่ะทุกคนมาทานอาหารกับลุงค่ะ เมนูวันนี้นะคะ ง่ายๆค่ะ นั่นก็คือน่องไก่ค่ะ น่องไก่อบนะคะและ เนื้อผัดโหระพาค่ะ Where you gonna go first? โอ้พริกน้ำปลานะเธอ ไม่ใช่น้ำตาลนะน่าจะตักขนาดนั้น พริกน้ำปลานะคะ เราตัดเค็มด้วยการใส่มะนาว น้ำตาลและผงนัวค่ะ นี่เลย ตักเลยค่ะวิดน้ำเหรอคะ วิดน้ำเก่งจังเลยอือหือ
Mm. Very spicy.
ไม่สไป <laughs> ไม่เผ็ด <laughs> กินแตงกวาไม่เผ็ด เออจ้ะไม่เถียง <laughs> ทานเลยค่ะ
Bon appetit.
Cheers. โอเคขอบคุณค่ะ
Mm.
โป้งเนี่ยมาบ่อยเหลือเกิน ไม่เผ็ดเหรอ
ไม่เผ็ด
อืมแม่บ้านทำเหมือนผัดกะเพรานะคะ แต่เราดัดแปลงด้วยการใส่โหระพาแทนค่ะ ที่นี่ไม่มีกะเพราค่ะหากะเพรายากมากค่ะกะเพราก็แพงแพงโหระพาถูกแล้วค่ะ ปลูกเองได้ด้วย
Good.
Thank you.
Not a problem.
What you want, this one? Yeah, this one. จะเอาไก่ชิ้นไหนคะ ไก่เราวันนี้นะคะ
Um,
อบนานไปหน่อยค่ะ อบเลอบเพลินไปหน่อย
take the smallest one. That the smallest one.
Okay.
โอเค ทานเลย
Just cut a bit off to eat first.
ลุงชอบทานหนังนะคะ หนังกรอบๆ อร่อยค่ะอือ
That'll do.
Yes.
Right.
ตัดแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มด้วยอ่ะจิ้ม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 อืออ้ำอืมโป่งอีกแล้ว Good.
Mm.
What you prefer? ทั้งสองอย่างเลย โอ้ลุงชอบทั้งสองอย่าง กินง่ายอยู่ง่ายก็ลุงนี่แหละค่ะ